สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันอังคารนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดิน 32 ไร่นะคะ อยู่ที่นิคมพัฒนาบ้านนิคมพัฒนาระยองนะคะ วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ในการขายที่ดินแปลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้เรามาเล่าเรื่องแบบว่า เล่าเรื่องเราเรียกว่าเป็นมหากาพย์แล้วกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะเพราะว่าเราทำการขายมาถึง 6 ปีเรียกได้ว่า 6 ปีเลยก็ว่าได้ค่ะกว่าเราจะสำเร็จนะคะ แต่ว่าในช่วงระยะระหว่างทางในการขายอะค่ะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันดีนะคะ การระยะเวลาการขายนะคะ ถือว่านานไหมก็นานนะคะ แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ในช่วงระยะเวลาการขายนะคะ เราก็ยังทำประโยชน์กับที่ดินผืนนี้อยู่นะคะ ไม่ได้ปล่อยเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนาะก็ยังสามารถทำเงินจากค่าเช่าได้อยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เรามาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมถึงใช้ระยะเวลานานแค่ ขนาดนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าค่ะการขายที่ดินอ่ะเราไม่อยากจะใช้คำว่าขายเร็วหรือขายช้าเนาะเพราะว่าที่ดินบางแปลงเนี่ยมัน ที่ดินแต่ละแปลงมันก็จะมีเงื่อนไข มันก็จะมีเงื่อนไขมีสภาพมีอะไรต่างๆ ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ บางแปลงอาจจะขายเป็น 10 ปี หรือบางแปลงอาจจะประกาศขายวันนี้แล้วขายได้พรุ่งนี้เลย มันก็ขึ้นกับหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกันได้ หรือไม่สามารถจะเอาไปเป็นมาตรฐานในการที่จะเอาไปใช้กับแปลงอื่น ๆ ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับแปลงนี้ก็เราใช้เวลาถึง 6 ปีจริง ๆ เลยค่ะ กว่าจะขายได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เริ่มต้นเนี่ยเรนูได้แปลงนี้มาเมื่อปี 61 เมื่อปี 61 ซึ่งเป็นปีก่อนโควิดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นก่อนโควิดเนาะแล้วก็ที่ดินเดิมอะค่ะของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นป่ายางพารา ซึ่งเป็นยางพาราที่แบบกรีดได้แล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าของที่เดิมอะค่ะไม่มีเวลาดูแลแล้วก็แก่แล้วด้วยก็เลยแบบว่าให้คนเช่า แต่คนเช่าเขาก็ไม่ได้แบบดูแลอย่าง 100%เนาะในสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยเนื้อที่มัน 30 กว่าไร่อย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนเนี่ย32 ไร่แล้วทีนี้มันก็จะมีแบบว่าคนดูแลเขาก็ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะเขาก็เหมือนอาศัยว่ามากรีดอย่างเดียว ไม่ได้ดูแลในการที่จะแบบตัดแต่งกิ่งหรือว่าดูแลพื้นที่อะค่ะ คือมีหน้าที่กรีดอย่างเดียว มันก็เลยทำให้บางครั้งอะค่ะน้ำยางที่ได้มันก็ไม่ได้ผลผลิตที่ดีเพียงพอเนาะก็เลยทำให้ตัดสินใจขาย คราวนี้ในการตัดสินใจขายปุ๊บเลยหนูก็มองว่า ถ้าเราขายในสภาพนั้นทำได้ไหมทำได้แต่ว่าจะมีสักกี่คนล่ะที่จะมาซื้อที่ดินแบบ32ไร่ในเรื่องที่เป็นป่ายางเนาะป่ายางพาราค่ะแล้วก็กรีดได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้ค่ะ เราก็เลยแบบว่าคุยกับเจ้าของที่ว่าขออย่างนี้ได้ไหมคะเริ่มต้นเลยขอเอาต้นยางออกได้ไหมให้เป็นแบบที่โล่งอะค่ะพอเป็นที่โล่งแล้วอะคนมาซื้อก็จะมองเห็นได้ง่ายใช่ไหมคะคนมาซื้อก็จะสามารถมองเห็นสภาพได้ว่านอกจากจะทำเป็น เห็นเป็นที่โล่งแล้วค่ะเขาก็จะมีไอเดียมีความคิดได้ว่าที่ดินแบบนี้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ในลักษณะที่มันเป็นที่เอียงลงด้านล่างอะค่ะเขาจะทำอะไรได้เขาจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างแบบนี้ค่ะเราก็เลยตัดสินใจในปีแรกในปี61ตัดสินใจที่จะ เอาต้นยางออกให้หมดเลยถอนรากถอนโคนเลยค่ะก็คือตัดต้นยาง เราก็ขายได้นะคะขายเป็นต้นไปแล้วก็เอารากถอนรากออกไปเลยเอาไปทิ้งหมดเลยอะค่ะไม่ได้เก็บไว้เลยในพื้นที่มันก็เลยพื้นที่ก็จะเป็นที่โล่งเลยจากสภาพเดิมเป็นป่ายางซึ่งแบบการดูแนวพื้นที่แนวเขตก็จะดูลำบากใช่ไหมคะแต่พอเราเอาต้นไม้ออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูง่ายสามารถยืนอยู่จุดจุดนึงแล้วก็ดูได้หมดเลยประมาณนี้ค่ะเพราะที่ของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะแต่ว่าก็จะมีหมุดอยู่4หลักก็จะง่ายในการดูระยะแนวนะคะหลังจากนั้นในช่วงที่เราเอาต้นยางออกเราก็ยังขายอยู่เรื่อยๆนะคะในตอนแรกๆอะค่ะเราก็ขายอยู่ไร่ละ 1.2 ล้านคือตั้งแต่ปี61ก็ 1.2 ล้านมาตลอดนะคะ 1.2 ล้าน 1.2 ล้านมาตลอดต่อไร่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครยกเหมาก็มีส่วนลดให้ค่ะในปีนั้นแต่ว่าพอผ่านมาสักปีโควิดใช่ไหมคะปี62 63ก็เริ่มมีโควิดการขายเราก็ยังคงประกาศอยู่ก็จะประกาศทางออนไลน์ประกาศทางเว็บไซต์ประกาศทางกลุ่ม Facebook อะค่ะก็ยังขายอยู่เรื่อยๆนะตอนนั้นก็มีรับนายหน้าด้วยเหมือนกันรับนายหน้าช่วยมาขายแต่ก็ยังขายไม่ได้ เพราะว่าที่แปลงนี้ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งไม่ได้ติดถนนหลักเนาะไม่ได้ติดถนนหลักแต่ว่าเป็นถนนรอง ติดถนนรองด้านในอะค่ะทำให้แบบว่าสมมุติว่าเขาจะสร้างโรงงานเขาก็ต้องอ้อม หรือว่าถ้าจะทำหมู่บ้านทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ว่าต้องเทถนนที่เป็นคอนกรีตเข้ามาถึงแปลงนะคะก็เลยทำให้แบบอาจจะเป็นข้อด้อยสำหรับที่ดินแปลงนี้แต่ที่ดินแปลงนี้มีข้อดีนะคะข้อดีคือราคาที่ถูกกว่าบริเวณรอบข้างที่ดินแปลงนี้ค่ะรอบข้างพื้นที่ที่ติดกันนะคะก็ปัจจุบันขายไร่ละ2.5 ล้านกับ2 ล้านแปลงที่เป็น2 ล้านเนี่ยเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ40กว่าไร่เขาขายไร่ละ2 ล้านเนาะอีกแปลงหนึ่ง11 ไร่ไร่ละ2.5 ล้านคือติดกับแปลงเราเลยค่ะแต่ทั้งหมดที่ราคามากกว่าเราเนี่ยเนื่องจากเขาติดถนนหลักเนาะมันก็เลยทำให้แบบอันนึงนะคะที่แบบปัจจุบันนะคะสำหรับคนไหนที่เขาซื้อที่ดินทำโครงการต่างๆเนี่ยบางทีเขาจะไม่ซื้อที่ดินที่ติดถนนหลักเนาะเพราะด้วยราคาสูงเขาก็จะมาดูที่ถนนรองแต่เขาสามารถพัฒนาต่างๆได้เขาก็จะมาเลือกถนนรองแทนอันนี้ก็คือเป็นบางส่วนนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นข้อด้อยของที่ดินแปลงนี้คืออยู่ในถนนรอง ทำให้แบบถามว่ามีลูกค้ามาดูไหมมีลูกค้ามาดูเยอะมากนายหน้าพามาดูเยอะมากทั้งแบบลูกค้าที่มาติดต่อเองแต่ว่าทุกคนก็จะติดในเรื่องของหนึ่งคือระยะที่เข้าแปลงค่ะมันอ้อมไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบว่าเขาก็ยังมองว่าเขายังสามารถหาแปลงอื่นที่สวยกว่านี้ได้เขาก็ผ่านไประยะเวลาทั้งหมดที่เราขายออกมาเนี่ย พอโควิดซาใช่ไหมคะก็เริ่มมี EEC ขึ้นมาพอเริ่มมี EEC ขึ้นมาเนี่ย ก็พื้นที่บริเวณแถวนี้ก็ถูกปรับไปเป็นสีม่วงลายเพื่อจะทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แต่ที่ดินแปลงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับเป็นสีม่วงลายค่ะยังเป็นสีเหลืองอยู่ซึ่งสีเหลืองนี่ก็คือในเขตทำที่พักอาศัยเนาะ แต่ว่า ถึงแม้ว่า EEC มาของเราก็ยังราคาเท่าเดิมอยู่แม้ว่าเพื่อนๆรอบข้างที่ดินแปลงข้างจะปรับผังสีเป็นสีม่วงลายแล้วมีคนมาติดต่อเยอะแยะมากมายแต่แปลงเราก็ยังอยู่ กลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เรา ทำมากกว่าการที่แบบขายยกแปลงก็คือว่าเราก็ไปเรา อีกกลยุทธ์หนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบกำลังจะอาจจะเจอปัญหาเหมือนกันกับเราเนาะ สมมุติว่าแปลงด้านหน้าเราอะค่ะคือไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงเลยแปลงด้านหน้าเราเนี่ยเขาขายที่2.5 ล้านใช่ไหมคะแต่แปลงเราเนี่ย1.2 ล้าน แต่แปลงด้านหน้าเนี่ยคือได้ถนนหลัก ได้หน้ากว้างติดถนนหลักที่กว้างมาก เราก็ไปเจรจากับแปลงด้านหน้าเพราะแปลงด้านหน้าเขาขายด้วยเหมือนกัน เราก็เอาแปลงของเราอะค่ะไปรวมกับแปลงของเขาโดยเอาเฉลี่ยราคาสมมุติของเขา2.5 ล้านของเราที่1.2 ล้านแล้วเราเอาเนื้อที่11ไร่กับ32ไร่เนี่ยมารวมกันแล้วถัวเฉลี่ยออกมามันจะทำให้ราคาเนี่ย ถ้าต่อไร่ของเราจะแพงขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับแปลงหน้าจะถูกลงแบบนี้ค่ะเราก็ไปรวมกับเขานะคะเพื่อจะแบบสามารถทำให้เราเนี่ยค่ะมีพื้นที่ที่สวยขึ้นคือได้ถนนด้านหน้าด้วยแบบนี้ค่ะเราทำถึงขั้นนั้นเลยนะคะแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ลูกค้ายังหาลูกค้าไม่ได้เพราะว่าลูกค้าบางรายก็อาจจะบอกว่าเนื้อที่เยอะไปหรือบางรายก็ทำเลยังไม่ดีพออย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีมาให้เราตื่นเต้นเรื่อยๆ เราทำถึงแม้กระทั่งว่าแบบโอเคให้วางเงินจองไว้นะ12เดือนค่อยมาจ่ายก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็ยังเป็นข้อเสนอที่ลูกค้ายังไม่ถูกใจ หรือเราทำแม้กระทั่งแบบว่าเอางี้ไหมคะ เราแบ่งขายได้ไหมเราแบ่งขายเพราะตรงนี้มันถูกโฉนดเดิมมันเป็น2แปลงอยู่แล้วเราแบ่ง15 15 15แบบนี้เอาครึ่งนึงเราก็ขาย ก็ยังไม่มีลูกค้าที่ตกลงปรงใจจ่ายเงินให้กับเราคือเราพยายามที่จะหา หนทางหาทางออกให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้แบบ ยืดหยุ่นได้หรือว่าเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าหลายๆแบบแต่ว่าเจ้าของตัวจริงก็ยังมาไม่ถึงเนาะในแต่ละปีอะค่ะเรา เก็บข้อมูลไว้ค่ะไม่ต่ำกว่า 20-30 รายนะคะที่มาติดต่อเราแต่ว่าเราก็ยังปิดจบไม่ได้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือ ยังไม่ถูกใจลูกค้าทั้งหมดหรือคนที่ถูกใจจริงๆก็เงินยังไม่พออย่างเงี้ยค่ะยังไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนั้นเนาะมันก็เลยทำให้แบบ เนื้อคู่ตัวจริงในระยะ6 ปีก็เราก็ยังหาไม่เจอทั้งที่เราเปิดโอกาสให้ตลอดจนกระทั่งล่าสุดอะค่ะ ล่าสุดเลย ขอโทษทีนะคะลืมขั้นตอนหนึ่งไปก็คือพอเราเอาต้นยางพาราออกนะคะเราก็ให้เขารับเหมา ให้คนมาเช่าปลูกมันเนาะแล้วก็ปลูกสับปะรดนะคะในช่วงปลูกมันกับสับปะรดเนี่ยค่ะอย่างน้อยๆคือเขาได้รักษาพื้นที่ให้กับเราแล้วเขาได้ดูแลที่ดินให้กับเราแล้วก็ในที่ของเราค่ะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังเนาะก็ให้เขาดูแลให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนว่า ระยะเวลาการขายเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบ จะเร่งรีบมากนะคือรอเจ้าของตัวจริงที่พร้อมจริงๆด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันพื้นดินของเราที่ดินของเราก็ยังสามารถสร้างมูลค่าให้กับเราแม้ว่าเราได้ค่าเช่าไม่เยอะหรอกค่ะต่อปีก็ประมาณหลักหมื่นเองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แบบทำเป็นกิจวัตรเนาะหรือเราไม่ได้ทำเป็นลักษณะแบบจะเอาจริงเอาจังแบบนี้ค่ะคือคนที่มาเช่าเขาก็เหมือนเช่าเพื่อจะแบบ ทำประทังชีวิตไปแบบนี้ค่ะไม่ได้ทำเป็นธุรกิจมากมายเนาะเราก็เลยแบบอย่างน้อยก็ให้เขาดูแลด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่า ให้เขาเช่าไปด้วยแล้วเราก็ทำการขายไปด้วยมีใครมาดูเราก็เปิดโอกาสมีใครมีนายหน้ามาติดต่อเราก็เปิดโอกาสให้นายหน้าทุกๆคนที่สามารถพานายทุนมาเราเปิดโอกาสให้หมดเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะ ที่ดินแปลงนี้คือเราทำทุกวิถีทางที่จะสามารถหาลูกค้าได้เจอหาเจ้าของที่ดินได้เจอจนสุดท้ายเชื่อไหมคะ เจ้าของตัวจริงแป๊บเดียวเขาก็ได้เนาะคืออยู่ๆก็มีนายหน้าคนหนึ่งที่เคยนำที่ดินของเราไปเสนอนายทุนเมื่อ4 ปีที่แล้ว แต่นายทุนคนนั้นไม่ได้สนใจจากนั้นนายหน้าคนนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือ เขาก็ไปเจอคนซื้ออีกคนหนึ่งที่แบบไปเจอกันโดยบังเอิญด้วยแบบว่าอยากได้ที่ดินซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใกล้ๆแถวนี้ทีนี้เขาก็เสนอไปพอเสนอไปปุ๊บเชื่อไหมคะคนซื้อก็แบบเอ๊ะราคานี้มีด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะราคานี้มีด้วยเหรอแถวนี้ไม่เคยเจอราคาแบบนี้เลยพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็มาดูรอบแรกโดยที่ไม่บอกนายหน้าเลยมาดูเองนะคะเพราะว่าโดยปกติในโรงขายของขายที่ดินนะคะถ้าเกิดเป็นที่ดินแปลงไหนที่เราแบบได้สิทธิ์การขายเต็มที่อะค่ะเราจะแชร์พิกัดให้กับลูกค้าเลย แชร์พิกัดให้ลูกค้าได้เห็นให้ลูกค้าสามารถมาดูเองตามอัธยาศัยโดยที่ไม่ต้องแบบมีเรามากดดันหรือไม่มีหรือคือเขามากดดันหมายความว่าลูกค้าบางคนนะคะไม่อยากให้นายหน้าไปด้วยเพราะว่าเขารู้สึกว่ากดดันเนาะเขาอยากจะไปดูตอนไหนเขาก็จะไปดูเลยแบบนี้ค่ะ ลูกค้าที่ซื้อที่ดินส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะแปลงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็ให้แชร์พิกัดให้ลูกค้าเลยเราบอกอธิบายลักษณะ ของที่ดินให้เขารู้ว่ามีทางเข้าสองทางเข้าทางไหนรถเข้าได้เดินเข้าทางไหนสะดวก เรามาถึงบทที่ลูกค้าตัวจริงมาถึงเรานะคะ ซึ่งลูกค้าตัวจริงมาถึงเราก็อยู่ลูกค้าตัวจริงก็อยู่บริเวณนี้แหละค่ะก็คือเป็นเจ้าของโรงงานบริเวณแถวนี้เลยนะคะซึ่งมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วล่ะค่ะแล้วก็กำลังมองหาที่ดิน ที่ในบริเวณใกล้เคียงเนาะสำหรับที่จะซื้อเก็บเอาไว้เป็นมรดกตกทอดไว้สำหรับลูกหลานนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่บริเวณรอบข้างที่เป็นพื้นที่เดิมที่เขาพักอาศัยอะค่ะก็มีที่ดินประกาศขายอยู่เยอะแยะเลยนะคะแต่ว่า ราคาไม่ได้ก็คือราคาไม่ได้หมายความว่าราคาเนี่ยเขามองว่าเป็นราคาที่สูงเกินจริงเกินความสามารถของเขาหรือว่าเกินที่เขาจะรับได้จริงๆเขาอาจจะมีงบที่จะซื้อได้ค่ะแต่เขามองว่ามันเป็นราคาที่ สูงเกินไปถ้าเทียบกับพื้นที่เทียบกับทำเลแบบนี้ค่ะแต่บังเอิญเขามาเจอที่ดินแปลงนี้มันเป็นเนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะเพียงพอสำหรับเขาแล้วก็ราคาอยู่ในงบที่อยู่ในเกณฑ์ที่เขารับได้คือสมมุติเขามีเงินอยู่100บาทสมมุตินะคะถ้าเทียบในเรื่องของการซื้อที่ดินนะคะสมมุติว่า100 บาทอาจจะเล็กอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะสมมุติว่าเขาอาจจะมีงบอยู่ที่100 ล้านแล้วกันเนาะใน100 ล้านเนี่ยถ้าสมมุติเขาไปซื้อในที่ดินที่เป็น ที่เป็นติดถนนหลักเขาอาจจะได้เพียงแค่20ไร่แบบนี้ค่ะเพราะว่าอาจจะตกไร่ละ2.5 ล้านหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าถ้าในเงิน100 ล้านเนี่ยค่ะ เขามาซื้อในที่ดินที่เป็นถนนรองลงมาอาจจะไม่ใช่ถนนหลักแต่ว่ามีพื้นที่ที่เยอะมีถนนหน้าแปลงที่กว้างมีทางเข้าออกสะดวกแบบนี้ค่ะเขาอาจจะได้มากถึง40หรือ50ไร่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะมองว่าในการซื้อเก็บของเขาเนี่ย เขาเอาพื้นที่เยอะดีกว่าเนาะอันนี้คือสิ่งที่เขาเทียบมาทำให้เขา ในงบประมาณที่เขามีเขาก็มาเลือกที่ดินของเรา ในการที่เขาจะซื้อตัดสินใจซื้อซึ่ง ไม่คนอย่างที่บอกแล้วค่ะคนซื้อตัวจริงหรือคนที่ชอบจริงๆคนที่พร้อมจริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะเขามาดูเสร็จแล้วเขาก็นัดเราไปเจรจาเลย ไปเจรจาในการที่จะวางเงินจองทำสัญญา แล้วก็ระยะเวลาในการจ่ายเงินส่วนที่เหลือระยะเวลาในการโอนแบบนี้ค่ะก็คุยกันไม่ยากเลยเพราะว่า หนึ่งคือความพร้อมของเขามีอยู่แล้วสองก็คือในข้อเสนอที่เขาเสนอมาทางเราเรารับได้นะคะก็เลยลงเอยกันด้วยดีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะก็นี่แหละค่ะ ทีนี้บทสรุปของการขายที่ดินเราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้พอสมควรนะคะ ประสบการณ์แรกเลยเราก็อยากจะแชร์อันนี้ในมุมของที่ดินแปลงนี้นะคะอาจจะไม่ใช่กับที่ดินทุกๆแปลงหรืออาจจะไม่ใช่กับที่ดินแปลงอื่นเนาะเราแชร์ในฐานะที่แปลงนี้ที่เราทำเนี่ยมันเราเห็น จริงๆว่าเป็นแบบนั้นอันแรกเลยก็คือ ราคาไม่ใช่สิ่งเดียวที่ลูกค้าจะตัดสินใจนะคะไม่ใช่ราคาถูกแล้วลูกค้าจะวิ่งหาเลยหรือจะขายง่าย ไม่ทีเดียวเนาะเพราะว่าในราคาที่ถูกลงอะค่ะลูกค้าก็จะเทียบด้วยว่าเขาจะซื้อไปทำอะไร เขามีเงินเพียงพอไหม มันคุ้มกับราคาที่ตั้งหรือไม่แบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ตัวราคาตัวเดียวอ่ะไม่สามารถที่จะการันตีหรือไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เราจะขายได้เร็วเนาะอันนี้ต้องเข้าใจไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะที่เป็นคนซื้อก็ตามคนขายก็ตามตัวราคาไม่ใช่ประเด็นเดียวที่จะทำให้ขายได้เร็วนะคะนี่ก็คือสิ่งแรกเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะทำให้เราได้ ประสบการณ์แล้วก็เราได้ประสบการณ์ในการขายอันนี้แล้วก็ได้ข้อคิด สำหรับการขายที่ดินด้วยเหมือนกันค่ะว่าอันแรกเลยคือราคาไม่ใช่สิ่งเดียวที่ลูกค้าจะซื้อถึงแม้ว่า ราคา จะเป็นตัวดึงดูดหรือราคาก็จะเป็นสิ่งแรกที่จะทำให้ลูกค้าสนใจ แต่ราคาที่ถูกไม่ใช่เป็นประเด็นสุดท้ายที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อนะคะนี่ก็ต้องชัดเจนแล้วก็ให้รับทราบด้วยกันเนาะอันนี้คือสำหรับแปลงนี้สรุปคือราคาก็คือราคาอาจจะดึงดูดคนให้มาสนใจเยอะแต่ราคาก็ไม่ใช่ตัวตัดสินว่าลูกค้าจะซื้อเร็วนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งแรกที่เราได้จากที่ดินแปลงนี้นะคะ ประเด็นที่2เลยก็คือทำเล ของที่ดินก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ลูกค้าจะเลือกเช่นเดียวกัน แม้ว่าลูกค้าอาจจะชอบ ทำเลที่เป็นถนนหลัก แต่ถนนรองก็ไม่ขี้เหร่นะคะถนนรองก็ไม่ได้ขี้เหร่เพียงแต่ว่าลูกค้าที่มาดูในถนนรองเขาจะซื้อไปทำอะไร มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของลูกค้าด้วยเหมือนกันว่าเขาซื้อทำอะไรนะคะดังนั้นนะคะตัวทำเลก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วนะคะอันนี้ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ทำให้เราได้ข้อคิดในเรื่องทำเลด้วยเช่นเดียวกัน อันที่3ในเรื่องของการขาย นะคะแน่นอนว่า เราในฐานะที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย คือในฐานะที่เป็นเจ้าของหมายความว่าเราเซ็นสัญญากับเจ้าของที่โดยตรงอะนะคะแล้วก็เป็นคนทำการตลาดคนเดียว เป็นคนคนเดียวที่ติดกับเจ้าของที่แล้วก็เป็นคนกระจายไปให้กับนายหน้าหลายๆคนนะคะเราก็เลยได้ไอเดียว่าเวลาที่เราทำการขายค่ะ เจ้าของที่บางคนอาจจะมองว่า <coughs> ขายเองจะง่ายกว่าเนาะเพราะว่าสามารถควบคุม นู่นนี่นั่นได้อยากเจรจากับคนซื้อเองคนซื้ออยากจะ เจอคนที่เป็นเจ้าของเองใช่ค่ะ คนซื้อเกือบ 80% ก็ว่าได้อยากเจรจากับเจ้าของที่ แต่เจ้าของที่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเจรจาให้ปิดการขายได้เพราะอะไรคะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นในการที่จะได้ในมุมของตัวเองเนาะเจ้าของก็อยากขายคนซื้อก็อยากซื้อแต่คราวนี้การที่จะเอาคนอยากทั้งสองคนซึ่งเป็นความอยากที่อยู่คนละขั้วมาเจอกันตรงกลางอะค่ะ ถ้าไม่มีคนกลางในการประสานบางทีมันก็จะจบได้ยากเช่น เจ้าของอยากได้2 ล้าน คนซื้ออยากได้1.5 ล้านแบบนี้ค่ะ คนซื้อก็ยืนกรานคนขายก็ยืนกรานซึ่งต่างคนต่างแรงต่างคนต่างมีขั้วของตัวเองอะค่ะ มันจะบรรจบกันได้ง่ายแม้ว่าทั้งสองคนมาเจอกันเองโดยตรงมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะขายได้ง่ายเนาะเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีคนประสานไม่มีคนคอยประนีประนอมไม่มีคนคอยยืดหยุ่นไม่มีคนคอย ทำให้อารมณ์ของทั้งสองฝ่ายมาบรรจบกันได้แบบนี้ค่ะมันก็จะบางทีมันก็ ปิดกันไม่ลงได้เหมือนกันนะคะดังนั้นนะคะในวิธีการขายสำหรับที่ดินแปลงนี้ที่เรา ได้จากที่ดินแปลงนี้ก็คือว่าถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของที่ดินนะเราอยากจะแบบเพิ่มโอกาสในการขายเยอะๆเราจะให้นายหน้าคนใดคนหนึ่งดูแลเป็นหลักจากนั้นให้นายหน้าคนนั้น คอย กระจายไปยังนายหน้าคนอื่นๆดีกว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นในมุมของที่ดินแปลงนี้ที่เราได้ประสบการณ์นะคะไม่ใช่ทุกแปลงเนาะหรือไม่ใช่แบบสิ่งนี้มันจะถูกนะคะก็คือว่า พอเราทำแบบนั้นปุ๊บอย่างน้อยๆอะค่ะคนคนเดียวอะได้ควบคุมราคาที่นายหน้าเอาไปประกาศขายได้ควบคุมการขายด้วยนะคะก็จะทำให้แบบว่าการขายเนี่ยการควบคุมราคามันทำได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าถ้าสมมติไม่มีนายหน้าแล้วจะควบคุมไม่ได้คือควบคุมได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ระหว่างเจ้าของที่ดินในการควบคุมนายหน้ากับนายหน้าเองควบคุมนายหน้าด้วยกันนะคะคิดว่านายหน้าด้วยกันจะเข้าใจธรรมชาติของนายหน้าด้วยกันออกเข้าใจความรู้สึกเข้าใจการทำงานได้ดีกว่า ทำให้เวลาที่แบบเอาไปขายเวลาที่มีคนมาเจรจาซื้ออย่างน้อยๆนายหน้าด้วยกันจะมองกันออกว่า คนมาซื้อเป็นคนจริงหรือไม่จริงเนาะกรองข้อมูลได้ก่อนประมาณนี้ค่ะแต่ว่านี่ก็คือสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเพราะว่า พอสุดท้ายแล้ว เราก็จะเจอว่านายหน้าบางคนก็จะมายังไม่มีลูกค้าเลยแต่มาต่อรองราคาไปก่อนเพื่อที่เราได้ราคาเสร็จแล้วก็ค่อยไป มีแกปในการไปคุยกับลูกค้าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของนายหน้าเนาะซึ่งโอเคมันเป็นเทคนิคการทำงานของแต่ละคนนะคะ